กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคน พบพ้อกับเจซีในตอนเช้าๆ มื้อนี้วันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ เช้านี้ก็สิไปซอยหญิงเจี๊ยบเตรียมเครื่องนะคะ แต่ตอนนี้ก็ 6 โมงแล้ว ทีแรกว่าสิไป <laughs> ตื่นบ่ทันพี่น้องเอ๋ย บอกว่าให้ตื่นแต่เช้า เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งเพิ่นก่อนพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิไปทำบุญกันคือเก่าพี่น้องเอ๋ย แจกข้าวที่โรงเรียนไปซอยหญิงเจี๊ยบซื่อๆ นะคะ แต่ว่าเจซีกะบ่ได้มีส่วนร่วมหยังนำเพิ่นดอกค่ะ จะสิมีอ้ายใหญ่ใจดี ทางต่างประเทศเนาะ เพิ่นให้เลี้ยงข้าวเด็กน้อยที่โรงเรียน น้องบิ๊กน้องบอยพี่น้องคะ ติดตามไปเบิ่งนำกันจ้ะ
แล้วแต่พี่สิซื้อให้ดอก
อือหือ เสร็จกันแล้วบ่คะ
ยัง ยัง ยังค่ะ มา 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 จับสิลูก จับสิลูก
ยังอีกยาวไกล
ขายหมูบ่คะ สิไปขายตลาดใดนี่
ตลาดบ้านนาคำนี่ค่ะ
เอ้า มีตลาดนัดบ่บ้านนาคำนะ
เรียนค่ะ
อ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า มาเด้อค่ะ มาย่างหมู
สบายดีพี่น้อง มาย่างหมู
เอาผู้ซอยบ่อันนี้นะ
จ้า ผู้ซอย
เออ ได้ผู้ซอยผู้หนึ่ง
ผู้ซอยค่ะ
6 โมงเลย ตื่นมากับเพิ่นกะย่างได้หลายเติบแล้วค่ะ อันนี้จะไปแจกข้าวเหนียวหมูปิ้งกันนะคะ สวัสดีน้องบอย
สบายดีลูก
สบายดีป้าลุง
จะไปแจกน้องบอยนี่แหละ หากน้องบอยคือสิบ่กินดอก
แจกเพื่อนๆ
เออ แจกเพื่อนๆ สวัสดีค่ะหญิงปุ้ย สบายดีแล้ว น้องฟ้าสบายดีแล้ว สองรอบแล้ว
นี่คือกัน
ตอนนี้เพิ่นกำลังเร่งย่างกันอยู่ แล้วก็สิได้มาแพ็คใส่กล่องนะคะ
จ้า
ฉันก็คาแต่ว่าอยู่นี่แล้วก็ลืมอะไร
ลืมไปให้เธอเอาน่ะลงมาเลย
คืออะไร
ถุงยางน้อยๆนะ
ใส่เต็ม
ต้องใส่ถุงยางก่อนเขาจะได้ข้าวมันเสียนั่นเด้อเว้ย
แม่นบ่ เฮาก็ต้องไปเอาอีกรอบนึง
เออ ต้องไปเอาอีกรอบนึง
เอากระเพิ่งนี้
ถุงน้อยๆ
เอามอไซค์ไปเด้อ อย่าเอาซาเล้งไปเด้อค่ะ
ค่ะ เออ บ่มีแนวให้แก่ ฉันก็บ่เอาดอกค่ะซาเล้งนั่น
เดี๋ยวสิลงของข้างคลองตายนะคะ
บ่จำเป็น ฉันก็บ่ได้อยากขับดอก
อะไรคะ
สวัสดีค่ะ โอ้ย ยังไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวจะมาช่วยแพ็ค เอาตอนนี้เลยบ่ค่ะ
เออ เอาตอนนี้เลย
เออ เออ
เอาตอนนี้แหละค่ะ
ถุงอิหยังก็
ถุง
ถุงใส
น้อยนะ ถุงใสนะ ถุงใส่น้ำจิ้มประมาณนี่
พอได้ซุป
เธอเบิ่งว่าใส่อันนี้ได้นะ เธอเอาโลด
โอเค
แพ็คหนึ่งน่ะจะพอ
เดี๋ยวจะไปให้
แพ็คหนึ่งมันจักร้อย
ซองไว้ก็ได้ค่ะ
สองแพ็คเลย เออ
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปซื้อถุงให้นางสักก่อนนะคะ มาแพ็คกันค่ะ
อีกเลยกินข้าว
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเห็นไหมน้องฟ้าบอกอร่อยเลย แล้วป่นกบใส่กะปูเมื่อคืนนี้อร่อยไหม
อร่อย
แซ่บตัว
บอกว่าให้ใส่ป่นใส่น้ำหลาย
สิป่นได้น้ำลายเพราะฉันหลักมาอีกตูดใหญ่นึง
ๆอันนี้คือใส่ได้เลยใช่ไหม
ใส่ได้เลย
แต่อันนี้ของฉันหูน้อยหรือเปล่า
ใส่ได้เลยแต่ต้องหูดออกนะ
เขาบอกว่า
ใส่ถุงแล้วกันรูดไม่ออกนะคะพี่น้องคะเพราะว่า
กบมันตัวเล็กไง
เพราะว่ามันเหลือกล่องนะคะ เพราะว่าไม้มันยาว ก็จะเอาไม้ออก เอากล่องมาค่ะ หรือว่าฉันจะเป็นคนใส่อย่างนี้ให้อะ
ถ่ายคลิปเฉย
แย่งกันทำไมเนาะพี่เนาะ
พากันตื่นกันจักโมงอันนี้นะ
ๆบอกว่าตีกันยังไง
เออ แย่งเขาก็ไม่ได้แย่งจริงจัง โอ้
คอยแล้วมาอันไฟมาอันนั้น
5 โมง
ไหนมันไหน
ไหนบอกไม่หรอกอร่อยดี
มันเนี่ยเป็นมะเร็ง
ไม่อร่อยดี โอ้โห กินอย่างอร่อยน้องเบ็กซี่ ถุงน่ะบอก
โอ้ย
โอ้ยแกทานฮะ บิ๊กซี่แขนเสือจ้าด้าน
ไอ้นั่นเฉยๆทำคอนเทนต์กันให้คนดูว่าเออ
เถียงกันเบื่อ
สมัยหนึ่งเขา
นะ
เออก็เราอยากให้เขารู้ว่ามันเป็น
อันสุดท้ายเอาลองใหม่ด้วย
ต้องทำ
เอาเลยเอาอย่าเอาอันตรงสุดท้ายเขาบอกเอาอันตรงสุดท้ายแล้วสองอัน
ต้องเอาเมื่อสบิขนาดนั้นเอาไว้นี่จัก10ไม้นี่ไว้ให้มึงซะเนาะ
เหลือเก้าไม้
มันมีแค่นี้ดอกแม่เอ้ยนี่อีกแล้ว
มันนี
บ่หนีบจ้าบ่หนีบจ้า
แค่ยาก
ก็ฟังหน่อยสิเขาเวลาเขาพูด
นั่งค่ะแม่ย่านั่งค่ะนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะบ่แม่นนั่งเฮ็ดไข่หียอนอยู่หั่นค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยเนาะสิมาซองลองน้ำเสียกันนะว่า อะไรก็ได้ค่ะเจ๊ศรีง่ายๆ
มันไม่มีอะไรก็ได้นะมันไม่มีขาย
ขนมปังนมก็พอแล้ว
วันนี้จะชวนนางกินเบียร์ค่ะ
ไม่เอากินเมื่อวานยังไม่หมดกระป๋องเลยน่ะ
เนี่ยมีแต่ตัวกินเบียร์นี่นางจะร้อนอยู่นี่
อ้าวไม่ใช่ตัวกินกลับเหรอ
สองแก๊สนะมันจะพอไหมเฮ้ยอันตัวดำๆมันจะพาใส่เด้อเฮ้ยตัดออกกันเด้อเอามีดตัดนะตัด
ดำๆอร่อยดีไม่ไหม้อร่อยดี
หน่อยนิดหน่อยก็ตัวใหญ่
ไม่ไหม้นะ
เขาไม่มีสิทธิ์เลือก
บอกยังว่าไม่ไหม้นะ
เอาไปข่มขืน
อ๋อไม่กินเยอะหรอกสักพันนี่แหละอ่ะ ไม่กินเยอะ กินทีเดียวแล้วก็อ้วนเลย ไม่กินเยอะหรอกอิ่มก็พอ เออ
นี่กลางมันนั่นแหละ มันบ่นั่นดอกนั่น จะให้มีขอบตรงไหนกันนะ
หากล่องมาให้ดูนะ
เออ พูดถึง
โอ้ย ตอนนี้มันไม่มี
พูดถึงมันก็ง่ายกว่ากันอยู่นะเนาะ
ง่ายแล้วแต่สิ
มันก็ไม่วุ่นวายเท่าไหร่อยู่นะเนาะพี่น้องค่ะ
นี่
เฮาก็สิแพ็คแล้วก็ใส่ถุงแบบนี้ก่อนนะคะ
มันไม่วุ่นวายเหมือนข้าวผัดเลยนะ
เอาไว้ข้าวผัดนี่ฮะมันบ่เป็นตาเอเล่นะคะ อ่ะ ก็ใส่กล่องกับข้าวเหนียวค่ะพี่น้องค่ะ
ไปคลินิกบ่
ประมาณ 300 กว่ากล่องนะคะ
แล้วเฮาเลี้ยงคุณน่ะบัดนี้นะ
สี่โซ่
อิหยังคะ
มาลงได้
เราจะไปใช้
ไปฮอดเวียงบัดคือสิไปแต่กับไอ้เต้งนะ
โห เราจะไปเที่ยวเวียงเที่ยววัง ไปบุญธาตุหลวงบ่เท้า
ไปได้แม่ ไปนำเราปะ
ไป
บ่อีพ่อ
อยากไปเด้ บุญธาตุหลวง บ่เคยไปจักเทื่อ
เจ้าสิไปแต่สองคนได้
งามธาตุหลวงยอดสูงเพียงเมฆนั่นนะ ตะกี้เพลงหากินนะคะแต่เขา
อะไร งาม
เป็นเมืองเอก งามทุกอย่างเนี่ย พรรณนา พรรณนาอะไร
เนื้อพรรณนา
ยังเรารถส่วนตัวมาบ่ลงเตงนะ
เออ
ไปเวียงนะ
ตอนนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
อะไรนะ
ไปเวียงไปจองคน
อ้าว
อยากกินอะไรที่แพงๆ ประมาณ 100
<laughs> แพงสุดแล้วบ่
20 บาทก็พอ
อยากกินอีหยังที่มันแพงๆ อะไร 20 บาท 20 บาทนี่นะ
ไม่ใช่ลุงกำลัง
บ่แม่น 25 25
โอ้ย มีลูก
เพิ่มขึ้นอีกนิดโอ้ย คือดำแต่พี่น้องคะ
ก็จะแพ็คแล้วนะ
เดี๋ยวโทร
โอเค จ้า บาย
บ่ได้เฮ็ดอีหยังแล้ว เว้าตายแต่โทรศัพท์ โพดโพ คันว่าวันตื่นมาเตรียมนั่นเตรียมนี่
เตรียมอยู่นี่
บ่ได้เว้าให้แต่หมู่
โอ้ย นี่ย่างจนสิแล้วแหละ
อีย่างยังเว้าโทรศัพท์ไปจนเจ้าของเขาย่างแล้ว
ของก็ลงมาเดี๋ยวนี้แหละ มาเว้าหมู่บับบับ
ก็ฉันได้หลายแล้ว ผมฉันจนแล้วเลย
หมู่ย่างแล้วจะมาเฮ็ด
โพดโพ
เออ
โอ้ โทรศัพท์นี่ 8 ชั่วโมงค่ะ ไม่มี ไม่มี ล่ำลิล่ำไรหันแล้ว เฮ้ย ใช่
อิจฉาบ่คะ
บ่ มันใส่ค่ะ
อิจฉาบ่คะ
หึนเด้
ก็บ่ได้มีผู้บ่าวน้อยโทรมาคุยกับเธอนะ
นั่นเด้ <laughs> ควายบ่เป็น
<laughs> ว่าถึงผู้บ่าวน้อยแหละอายกากระดิกกระเดียนเว้ย
เอามันก็บ่สมควรอาย แต่ว่าผู้บ่าวน้อย มีผู้บ่าวเฒ่าเนาะ คันผู้บ่าวเฒ่าฉันบ่ได้อายนะคะ
จกกบบ่ยันบ่าวน้อยเห็นจังซี่
ตอนนี้ก็เหลืออีกแพ็คหนึ่งนะคะ พี่น้องคะ ก็ใกล้สิเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้
ขยะนะคะ
อ้าว ทำไมได้ถังขยะปะวะ
ไม่ใช่ถังขยะนะคะ แพ็คหมู
ก็ตื่นตั้งแต่ไก่โฮนะคะ แต่ว่าเจ๊ศรีตื่น 6 โมงค่ะ อ่ะ ปั้นไปนำค่ะคุณพี่ค่ะ
มาถึง 7 โมงค่ะ ตื่น
บ้า 6 โมง เนี่ย ฉันแพ็คใส่ถุงน่ะ ผู้ใส่อันกล่องบ่ทันเลยค่ะ ฉันเฮ็ดคนเดียว บ๊ายบายหญิง บ๊ายบาย ตอนนี้ฮะกำลังแพ็คใส่กล่องกันอยู่นะพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึ่งด้วยไฟและใจทั้งดวง ปานใดสิมา เนี่ย แล้วก็ใส่กล่อง อุ้ย ก็น่ากินนะคะพี่น้องค่ะ หมูย่าง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมูย่างค่ะ แถวละเท่าไหร่หญิงอันนี้ เขาแค่ให้นับกล่องเนาะ ก็พอแหละ ประมาณ 350 กล่องใช่ไหมคะ
ใช่
ประมาณตอน 10 โมงกว่าๆ เฮาก็สิได้เคลื่อน อ๋อ เคลื่อนยิง <laughs> บ่แม่นเคลื่อนซากศพนะคะ เคลื่อนซุมเฮานี่ล่ะไปแจกนะคะ แล้วก็สิมีไอติมนะคะ ที่สั่งแม่น้องเมยน้องทำทะเฮ็ดให้ เพิ่นสิมาส่งอยู่โรงเรียนแล้วก็ เอามีน้ำนำบ่หญิง หากินข้าวบ่มีน้ำแค้นตายนะคะ อ๋อ ค่ะ น้ำแล้วก็มีข้าวมีน้ำพร้อมนะคะ พี่น้องแจกแล้วก็ตั้งมีข้าวแล้วก็ต้องมีน้ำค่ะ วันนี้เจ๊เจี๊ยบจัดเต็มนะคะ เป็นบุญเป็นกุศลนำกันเด้อพี่น้องเด้อค่ะ มื้อนี้นะคะ
กันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ฉันจะได้หลายกว่าหมู่อยู่ดอก <laughs> อ้าว
ไก่บ่อันนั้น
มาสิตำรถอีกแล้ว
ไก่ ไก่เจ้า
ไก่ตี มันสิบ่เป็นไก่ตีติ มันสิถือเป็นไก่ถืกเหยียบติบาดนี้
เป็นไก่ต้ม
โออิชิ โออิชิ โอ้ย หนูนี่แหละค่ะ เอาเป็นว่าย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่รอแพ็คใส่ รอข้าวอีกจักหน่อยนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว
เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจของเรา
นี่ก็คือเตาย่างของเพิ่นนะคะ เพิ่นประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะคะ เมื่อวานนี่ค่ะ
ประดิษฐ์เอาทันทีทันใด
เอาไว้ย่างบาร์บีคิวกินกันต่อ ป๊าด
ของเราวันนี้ค่ะ
เฮาคือสิได้ขายดิบขายดีแท้ค่ะ มื้อแรกแหกหมาน
ใช่แล้วค่ะ นี่ออเดอร์วันแรกค่ะ
จัก จักกล่องคะ
ประมาณ 400 กล่องค่ะ
ป๊าด ขายดีอีหลี
ประมาณ 400 กล่อง
ข้าวเหนียว หมูปิ้ง หมูย่าง พี่น้องเอ้ย
กล่องละ 20 บาท
เดี๋ยวตอนนี้ก็สิรอแต่อันฮองเฮานะคะ พระพันปี พระพันปียังทรงพระเครื่องอยู่ตอนนี้ <laughs> ยังพระอาบน้ำอยู่ ยังบ่ทันแล้ว ก็รออันฮองเฮาพระพันปีเนาะ พระพันปีซะ
ฮองเฮาบ่
ซุมเฮา อันนี้นะ อันนี้นะซุมเฮา อันนั้นนะฮองเฮา ก็ประมาณ 10 โมง 10 โมงครึ่งพุ้นแหละจังสิได้ออกจากบ้านนะ จังสิได้เคลื่อน เฮ้ย ว่าเคลื่อนแล้วมันอยากจังใดจังหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวจังติดตามไปเบิ่งนำกันที่โรงเรียนต่อค่ะพี่น้องเอ๋ย แต่ตอนนี้ก็รอฮองเฮาเฮาซะก่อนนะคะ ฮองเฮาเสด็จแล้ว เอา
แต่งตัวมาแล้ว
ตอนนี้ถ้าพระมเหสียกอยู่ กำลังอันแต่งองค์ทรงเครื่อง
ตี 4 พูดเลยไปแล้วในแต่งหน้าค่ะ
ค่ะ ตื่นมาเห็นยังคะ คุยโทรศัพท์
โอ้ย ย่างหมูจน
แม่นจะบอก
โอ้
ลงมาคือบ่ได้เห็นย่างหมู
คือหมูแล้วสิแล้วเลยจะมาเฮ้ย
แม่นบ่
เฮ้ย
วันนี้มาในธีมอะไรคะ ชุดอะไรคะ
ชุดแม่หญิงลาวค่ะ
ใส่ล่ะ ลาวลาว สวยแบบลาวลาว <laughs> ใส่ชุดสีขี้นะคะ เข้ากับวันจันทร์เลย คือว่าเกิดวันอังคาร
ก็ต้องใส่สีเหลือง แต่ฉันน่ะเกิดวันอังคาร
สวยนะคะ ไม่ใส่ถุงเท้าเหรอคะแม่หญิง
ใส่บ่ได้ มันใส่หูหนีบ
ก็ได้ เขาก็ใส่กันหมดนั่นแหละ ขนหน้าแข้งไม่ได้โกนหรอกคะ
ขนเหม็น ขนเหม็น ใส่ถุงน่องแบบขน
เหรอ
เออ
ก็มีขายบ่หญิง
มีสิ
แน่แสดงว่าฉันก็ใส่คือกันซะ อ่ะ ให้ยังอัน
ได้แต่งหน้าก่อนค่ะ
แต่งองค์ทรงเครื่องอะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังแพ็คอยู่ค่ะ ขณะนี้ก็สิ 9 โมงแล้วค่ะ แต่ก็ทันอยู่นะคะ
ทัน ทัน ทัน
เพราะว่าพวกเราตื่นแต่เช้าช่วยกันทำ
เราจะไป
ก็ประมาณ 350 กล่องพี่น้องเอ๋ย แล้วก็สิมีไอศกรีมที่เพิ่นให้อันแม่น้องเหมยน้องทำเฮ็ดให้ เพิ่นสิมาส่ง เมื่อกี้นี่เอื้อก็โทรมาอยู่ว่าเพิ่นว่าสิมาส่งน้ำ
มาแล้ว มาแล้ว
ยัง แต่ว่าเพิ่นสิให้เขามาส่งเพิ่นว่า
เออ บอกให้ส่งในศาลา
เอาเป็นว่าติดตามนะคะพี่น้องคะ วันนี้เราจะไปแจกนักเรียนกันค่ะ มีไอติม มีข้าวเหนียวหมูหวานนะคะ นี่นำทีมงานโดยเจ๊เจี๊ยบนะคะ สวยๆ เจ๊เจี๊ยบวอนแฟน แล้วก็ทีมงานลูกหลานในบ้านนี่แหละค่ะ มาซอยกันเบิดสุคนสุคน จังได้ก็เป็นบุญเป็นกุศลนำกันนะคะพี่น้องค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เจ๊ศรีก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ อยู่ที่พระมเหสีนี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะ สบายดี
เอาบุญนำกันเด้อค่ะ มื้อนี้เด้อ
ขอบคุณค่ะ